ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะมาพบมาพอกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ จากจากคลิปที่แล้วครับเป็นอ่า ระบบกลไกการทำงานของบ่วงพังพอนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ผมก็สิมาสาธิตในการดักพังพอนด้วย อ่าท่อ พี วี ซี นะครับเนาะท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วครับประมาณสองนิ้วนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็สิเฮ็ดอุดไว้แบบนี้เนาะครับเนาะความยาวก็ น่าจะประมาณ สามสิบหรือสี่สิบเซนเนาะครับเนาะความยาวประมาณนั้นครับผมก็บ่ได้วัดมาเนาะครับ อันนี้ผมเก็บ บังลั่นเก่าเขามาตัดครับ ครับการใส่ บ่วงพันพังพอนวิธีนี้เนาะครับเนาะผมบ่เคยใส่เลยครับผมบอกดี คือผมได้ยินเขาว่ามาเนาะครับเนาะว่ามาว่า เอ่อใส่บ่วงพังพอนแบบนี้ มีเท่าใดดับแนวเท่านั้นครับ แต่ผมก็บ่เคยใส่นะครับนะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสาธิตนะครับเนาะ สาธิตบ่แม่นการดักอีหลีเนาะครับ ก็ อย่าดราม่าผมเลยนะครับเด้อคือ ผมเอาเรื่องเล่าที่เขาเล่ามาเนาะครับเนาะ ตรงนี้คือเรื่องเล่าเขาเล่าให้ฟังครับว่า ทางจังหวัดเขาเขาหากินแบบนี้ คันว่า เห็นแลนผ่านนี่ เห็นแลนผ่านนี่จังได๋ก็ถือเขาว่า แต่ผมก็บ่ฮู้หรอกครับผมบ่เคยลองเนาะครับเนาะ ครับไปเบิ่งก่อนสิไปเบิ่งขั้นตอนในการใส่ใส่แบบใดเนาะครับเนาะ ใส่ใส่แบบใดแล้วก็มีหยังล่อ มีหยังล่อเนาะครับ ผมสิมาอธิบายให้ฟังว่าใส่ใส่แบบใดล่อล่อล่อแบบใดเนาะครับ ครับก่อนที่ไปชมคลิปก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับเนาะ ครับไปชมคลิปกันครับ ว่าใส่ใส่แบบใดเฮ็ดเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ ครับตามชมครับ ครับอันดับแรกเนาะครับเนาะ ก่อนสิ ฝังท่อลงไปนี่ครับอันดับแรกครับ ก็คือต้องขุดหลุมก่อนครับสมมุติว่า สมมุติว่าพังพอน มาหากินในเขตนี้เนาะครับเนาะ หากินในเขตนี้มาหากินลูกไก่ลูก ลูกไก่สมมุติว่าเราเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไว้นะครับเนาะ สมมุติว่ามันหากินในเขตบริเวณนี้ เราก็ หาตำแหน่งได้ดีๆแน่จักหน่อยครับเช่นข้างกันแท้เนาะครับเนาะ ข้างกันแท้นี่พังพอนสิมักแลนครับเราก็ไปขุดหลุมกันก่อนเลยครับ สมมติว่ามันพาอยู่เขตนี้เนาะครับเราก็ขุดหลุมก่อนครับ โอ้แข็งแท้ละ ครับเฮา เฮาขุดหลุมแล้วนะครับเนาะ ขุดหลุมระยะเนาะครับเนาะ ขุดหลุมระยะของเอ่อการฝังฝังท่อเนาะครับเนาะ ก็สิอยู่ประมาณเกือบ เกือบคืบหนึ่งเนาะครับเนาะเกือบคืบหนึ่งครับ ประมาณเกาะหนึ่งครับ ประมาณเกาะหนึ่งเนาะครับ แล้วเราก็ฝังเลยครับ ครับตอนนี้ตอนนี้เฮาก็ขุดหลุมแล้วก็ฝังท่อแล้วเนาะครับเนาะ ฝังท่อแล้วครับ ปากท่อตัวนี้ ปากท่อตัวนี้เนาะครับเนาะสูงประมาณอ่า ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบเซนเนาะครับเนาะประมาณครับ ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบเซนครับ เหยื่อที่ใส่เนาะครับเนาะ เหยื่อที่ใส่ เหยื่อที่ใส่เนาะครับ ที่ใส่นี่คือจะเป็นเหยื่อลูกเจี๊ยบเนาะครับเนาะ เป็นลูกไก่น้อยเนาะครับผมบ่ได้เอามาหรอกครับ แต่ว่าการเอาลูกไก่น้อยมาเนาะครับเนาะเอาการเอาลูกไก่น้อยมามาใส่ในนี่ก็ มันก็สิเฮ็ดให้ คันว่าเขาเข้าอีหลีไก่น้อยก็สิตายเนาะครับเนาะเพราะว่าไก่น้อยมันหายใจบ่ได้เนาะครับ ครับคันเฮาเอาลูกไก่น้อยมาใส่นี่ เอาลูกไก่น้อยใส่เข้าไปในหูนี่เนาะครับเนาะ ใส่เข้าไปในหูนี่ปึ๊บ พอลูกไก่น้อยมันบ่เห็นแม่มันก็สิฮ้องเจี๊ยบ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  เฮ็ดให้พังพอนสนใจเนาะครับเนาะเฮ็ดให้พังพอนสนใจ แล้ว พังพอนได้ยินเสียงลูกไก่บ่ได้นะครับเนาะได้ยินเสียงลูกไก่บ่ได้ พังพอนเขาก็สิโต คันว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะอันนี้สำหรับพังพอนแดงเนาะครับเนาะอ่าโตส่ำแขนเนาะครับ พังพอนแดง คือลักษณะการเข้าของเขานี่คือเขาต้องหา หาต้นเสียงเนาะครับเนาะหาต้นเสียง เขาก็สิหาต้นเสียงว่าเสียงนี่มันมาจากไสเนาะครับเนาะ เสียงมันมาจากไสเพราะว่าพังพอนนี่มันก็ชอบไก่น้อยอยู่แล้วครับ ชอบไก่น้อยได้ยินเสียงฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นลูกไก่ มันเป็นเสียงอ่าเรียกให้พังพอนสนใจว่า ไก่น้อยตัวนั้นอยู่หม้องใดเนาะครับเนาะ พอเขามาใกล้ปุ๊บพอเขามาใกล้เนาะครับเนาะพอเขามาใกล้ เขาก็สิลงเขาไปกินนะครับเนาะลงเขาไปกิน พอเขาเขามาใกล้นะครับเนาะเขาก็สิลงเขาไปกินไก่น้อย การลงเขาไปกินไก่น้อยนี่ปุ๊บเขาสิเอาหัวลงไปเนาะครับเนาะเอาหัวลงไป พอลงไปปุ๊บ ลักษณะการเข่าของพังพอนนี่ก็คือ ขาหลังมันต้องยกเนาะครับเนาะ ขาหลังต้องยกหางต้องยกพอยกปุ๊บ พังพอนมันก็สิไหลเข้าไปเนาะครับไหลเข้าไปแต่ว่าบ่สามารถกลับโตได้เนาะครับ บ่สามารถกลับโตได้ คือเขาสิเขาไปติดอยู่จังซั่นแหละครับติดอยู่แบบนั้นเลย เพราะว่าเขากลับโตบ่ได้จังได๋เขาก็ออกบ่ได้ เขาก็สิอยู่แบบนั้นเนาะครับ วิธีการดักพังพอนแบบนี้เนาะครับเนาะการดักพังพอนแบบนี้ ให้คิดอยู่อย่างหนึ่งคือแต่ก่อนแต่ก่อนแต่คนแต่ก่อนคนโบราณเนาะครับเนาะอยู่ไร่อยู่นาเขาสิขุดสร้างไว้เนาะครับเนาะ ขุดสร้างไว้เพื่อที่อ่า เอาไว้กินเอาไว้ใส่เนาะครับเนาะสร้างแต่เขาบ่ได้ขุดใหญ่เนาะครับเนาะขุดแค่หลุมโตน้อยเดียวครับ ก็สิมีเหตุการณ์ เอ่อคนตกสร้างใต้ก็ มีหลายเนาะครับเนาะแต่ก่อนตกสร้างตกบ่อใต้นี่แหละครับเพราะว่า เอ่อแต่ก่อนเขา เขาสิขุดขุดสร้างบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ขุดสร้างขุดบ่อบ่ใหญ่พอแต่เฮาตักตักกินตักใส่ได้ครับ แล้วก็บางเทื่อเขาขุดลึก ลึกก็บ่ถือว่าลึกปานใดเนาะครับเนาะการตักของ <coughs> การตักน้ำสร้างตามบ่อกินนี่เฮาต้องเอาหัว เอนลงไปนะครับเอนลงไปเพื่อสิตักน้ำขึ้นมากินเนาะครับเนาะหลายคนที่เสียชีวิตในการอ่า ในการ เอ่อหัวทิ่มบ่อเนาะครับเนาะหัวทิ่มบ่อแล้วกลับโตบ่ได้ก็มี ตายหลายเนาะครับเนาะมีการสูญเสียหลายคนครับ ครับก็บ่วง อ่ากับดักแบบนี้ก็มันสิเป็นคล้ายๆกันเนาะครับเนาะ คล้ายๆกับอ่าคน ตกสางเนาะครับเนาะ ตกสางหรือหัวทิ่มบ่อนะครับหัวทิ่มบ่อลงไปปุ๊บกลับโตบ่ได้ก็ เกิดการเสียชีวิตขึ้นมาเนาะครับเนาะเกิดการเสียชีวิต อ่าบ่วงแบบนี้ก็ กับดักแบบนี้ก็สิเป็นลักษณะเดียวกันครับ คือเขาไปแล้ว เขาไปแล้วเนาะครับเนาะเขาไปแล้ว ก็บ่สามารถกลับตัวได้ก็สิอยู่ลักษณะนั้นคันว่าบ่ตาย คันบ่ตายก็ ก็มีชีวิตอยู่เฮาก็เวลาเฮาออกเฮาก็ยกทอเลยเนาะครับเนาะ คือวิธีดักแบบนี้เนาะครับเนาะผมบ่เคยดักแต่ผมเคยได้ยินเขาเว้ามาเนาะครับเนาะ ดัก เอ่อมีมีเท่าใด ใต้เบิดครับมีเท่าใดคือเขามาใต้เบิด เฉพาะอ่าตัวนี้ก็คือท่อขนาดนี้ก็สำหรับพังพอนแดงเนาะครับเนาะพังพอนแดงที่ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวส่ำแขนนี่ครับพอแต่หัวเขาเข้าได้เนาะครับเนาะ เข้าไปก็ ขาวิดหางวิดก็หัวเสียบอยู่เลยครับ กลไกก็บ่มีหยังหลายครับประมาณนี้ ครับคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็เอาเรื่องเล่าที่เขาเล่าให้ฟังมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับว่า เขาใส่ใส่แบบใดดักดักแบบใดเนาะครับเนาะ คันผมสิเอาลูกเจี๊ยบมากอะมันก็สิเป็นการทรมานลูกน้อยมันโหดครับผมเลยบ่เอามาเนาะครับเนาะ อาศัยเว้าไปก็อาจท่านผู้ชมอาจสิเข้าใจเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ คันว่าคลิปนี้ ท่านผู้ชมได้ลองใส่เบิ่งหรือว่า ใส่แล้วถือบ่ถือจังไดก็ อ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกมาทักมาทายแหน่เด้อครับเด้อ ก็สิได้เป็นกำลังใจว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้จังซี่จังซี่จังซั้นเนาะครับเนาะ มันเป็นอีหลีบ่หรือจังใดต่อเนาะครับเนาะ ครับกันคลิปนี้เกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดเลยครับ กำลังฟื้นไข้ครับครับก่อนสิจากกันไปก็สิมีคลิปต่อจากนี้อีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ มีคลิปต่อจากนี้คลิปหนึ่งเป็นวิธีการดัก ดักนกขุมแบบโบราณเนาะครับดักนกขุมแบบโบราณก็คือ แต่ก่อนที่ยังบ่มีซิงหรือว่า มีโต้เขาเอิ้นอิหยังล่ะโต้โต้ดัก คือทางภาคเหนือเขาดักกันเนาะครับเนาะ ว่าทางบ้านผมแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยเขาก็ดักกันแบบใดเนาะครับ ครับตามชมเบิ่งคลิปดักนกขุมนำเด้อครับว่าว่าเขาดักแบบใดหรือเฮ็ดอีหยังแบบใดเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะเอาไปพ้อกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับอย่าลืมตามคลิปนกขุมเด้อครับเด้อ